สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน
สวัสดีจ้า
มื้อนี้แม่สิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆเด้อครับพี่น้อง เมนู
ผัดผักกระเฉด
ผัก ผัดผักกระเฉดใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ไข่ นะแม่เนาะ
ใส่กุนเชียงใส่ไข่
จ้ะ
กุนเชียงหั่นแล้ว
อืมใส่เชียงใส่ไข่
อืมก็สิมีต้นหอมนำเด้อพี่น้อง
อ๋อต้นหอมนี่ผักกระเฉดแล้วก็
ผักกระเฉด
วุ้นเส้น อันนี้มีส่วนผสมของมันมีหยังนะแม่
ก็สิมีกระเทียมเจียวอันนี้รสดีนิดนึงชูรสนิดนึงน้ำตาลแล้วก็
จ้ะ
สดน้ำมันหอยซีอิ๊วดำ
จ้ะแล้วก็น้ำมัน อืมโอเค
ไปเดี๋ยวเราจะไปผัดกันเลย
ผัดแบบ จืดๆมาแม่
อืมผัดคือผัดบุญผัดอันนี้ผัดหมี่ผัดหยังเรา
อ๋อจ้ะ จ้ะไปเมืองแม่ผัดกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ใส่น้ำมันลงไปครับพี่น้อง ธรรมดากระทางที่ใส่ เอ่อ
ไปที่ใหม่
ถ้าพี่ใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจังบ่เป็นห้อยแต่ว่า แม่ใส่
จะเลี้ยวไปเลย
ตะหลิวธรรมดา อาจจะเป็นห้อยเนี่ย เออ
ใส่กุนเชียงกับมะเขือเทศลงไป ทอดกุนเชียงให้มันแห้งๆกันพี่น้อง เจียวให้เจียว ใส่น้ำตาลอุ้ยนะใส่กระเทียมเจียวลงไป
โอ้สีสันน่ากินว่ะอ้วน
มากินป่ะ
จ้ะ
อืมก็ได้ หอยละลายแล้ว ใส่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยลงไปพี่น้อง
อืม
ใส่ไข่ อื้อหือ หอม ใส่ผักกระเฉดกับ
ใส่ลงไปทุกอย่างเลย
อืม หอมกับ วุ้นเส้นลงไปเลยพี่น้องใส่เพิ่มทุกแนวละ เมนูง่ายๆสไตล์คุณแม่ รับรองอร่อยแท้กับแม่มะลิ จะผัดหรือว่าจะต้ม จะทำขนมก็ยิ่งเข้าที วันนี้แม่จะผัดผักกระเฉดวุ้นเส้น
น้ำนิดนึง
เดี๋ยวน้ำไปนิดนึงครับพี่น้อง
ยอดน้ำนิดนึง
เพลงกับแต่งเอา แต่งแบบบ้านๆเฮานี่แหละโมม่วนดอก
ซีอิ๊วดำเหลือจ้ะ
ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันและรสชาติให้มันหอมหวาน นะแม่เนาะ
จ้ะ
ผัดให้ลูกหลานที่บ่มัก ผักกิน ก็ได้เนาะแต่ว่าผักผักกระเฉดนี่มัน แค่ก็เติม
พริกป่นนิดนึง
สำหรับผู้ใหญ่ก็เติมพริกป่นนิดนึง เพิ่มสีสันหน้าตามัน เมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้องลางคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น ลองไปเฮ็ดตามแม่มะลิเบิ่งผมว่า มันก็บ่ได้ยากอิหยังเดะ เนาะ
อืม
เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่เฮ็ดแบบเฮากินได้ เฮ็ดแบบเฮากินเด้อพี่น้อง วงเล็บว่าเจ้าของกินเอง เนาะบ่ต้องไปเฮ็ดแข่งกับผู้ใด บ่ต้องไปเฮ็ดแข่งกับ พวกเขาเจ้า คนที่เฮ็ดกับข้าวเก่งๆเฮาเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเฮ็ดแบบ ฮะเฮ็ดแบบคน ที่กินได้เนาะเฮ็ดแบบเจ้าของกินได้อ่ะ นะแม่เนาะ
จ้ะ
ง่ายๆมีหยังก็ใส่ลงไปแล้วพี่น้องมี กุนชงกุนเชียงหมูทรงหมูสับมาดัดแปลงเอา รับรองครับ พี่น้องก็คิดได้ ผมรับรองว่าพี่น้องทุกคนมีความสามารถในตัวของเจ้าของอยู่ นี่ ลองเฮ็ดกินเบิ่ง
นะ
เออเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
นะ
ปิดแก๊ส ตักใส่จาน เรื่องทำกับข้าวเป็นเรื่องง่ายๆพี่น้อง นี่ พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง
กินกับตำบักหุ่งกินกับนี่ก็ได้นะ
อืม กินเล่นก็ได้เด้อพี่น้อง
กินกับข้าวก็ได้
อืม อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้าน นี่แม่โชว์ให้มึง ยกขึ้นอีกที่รัก
โอเค
นี่
จานใหญ่
ผัดวุ้นเส้น
ใส่
กุนเชียง
ผักกระเฉด
ใส่ไข่ใส่ผักกระเฉดลองไปเฮ็ดกินเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ สวัสดีครับ